ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับอดิศรแฟมิลี่นะครับนะแล้วก็บ่าวสอนบ้านจำปาดงเหนือครับ รายงานตัวครับผมมาถึงแล้วนะฮะ ในเช้าวัน อังคารนะครับผม เช้าวันอังคารนี้ เดี๋ยวเราไป ดู พื้นที่นะครับกัน ตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่นะครับ นี่ พ่อฟื้นสวัสดีครับ ได้จะคลิปแล้ว
ข้าวยัง
กินแล้วครับพ่อ ยังบ่ได้สักคลิปเลย อ๋อ ปู่เมื่อแล้ววะโอ้ ปู่คือเมื่อเร็วแท้เนาะบาทนี่
เมื่อเฮือนเราหมองนั้น
โอ้เมื่อเฮือนหมองนั้นโอ้หมองเปเพื่อน นะ หมองเปเพื่อนนะครับ ปู่ไป เข้าเปนะครับ <laughs> ขึ้นเปนอน สวัสดีน้องปอน
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำไมมาขาสั้น
ซักผ้าหมดแล้วค่ะ
<laughs> ซักผ้าหมดแล้วนะฮะ อากาศช่วงสายๆนะครับ ร้อนๆหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ท่านนะ ก็ตอนนี้นะครับนี่นะครับ ในบ้านชุมชนยูทูบเบอร์มีกัปตันนะยายละนะครับ ผมว่าสีน่าจะแห้งแล้วล่ะเนาะแลกเกอร์นะครับเมื่อวาน ที่ทาไว้กลิ่นมันจะฉุนๆหน่อยนะครับ น่าจะแห้งแล้ว ยังสวยและงดงาม ก็ตอนนี้หลายๆคนก็ดูแบบบ้านไว้นะครับเนาะ ใครมีงบก่อนก็ จัดก่อนเลยนะครับ สำหรับ ทีมงานยูทูบเบอร์นะครับ ซึ่งได้สิทธิ์นะครับ 11 ล็อกแรกนี่นะครับนะ ที่ อยู่ติดตัวคุณลุงคุณป้านะครับนะเป็น คนที่คุณลุงคุณป้าคัดเลือกแล้วนะใครมีทุนก่อนลงได้เลยนะครับ เพราะ ลุงกับป้าอนุญาตแล้วนะฮะแล้วก็ จับฉลากอะไรกันเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็รอดูนะครับ บ้านหลังที่สองนะฮะจะเป็นของใครนะครับ บ้านหลังที่สองจะเป็นของใครนะฮะ ก็ ของลุงจิมก็วางเงินไปแล้วเนาะในส่วนของบ้านนะครับ บ้านน็อกดาวน์ไม้เก่า แต่อัปเดตล่าสุดก็ จากน้องโอ้นะครับ จากน้องโอ้สตอรี่ก็บอกว่ายกเลิกไม้เก่าไปแล้วนะฮะ เพราะว่ากลัวมันอยู่ได้ไม่นานเนาะ กลัวอยู่ได้ไม่นานไม่คุ้มนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูเนาะว่าเพื่อนจะเอาคอนเทนเนอร์มาหรือเปล่านะครับ หรือว่า สร้างใหม่นะครับ ของลุงจิมนี่ก็ น่าจะ รอดู เดี๋ยวเรามาดูยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆนะฮะที่ พี่ FC คิดว่าจะเป็นของใครครับนะ ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะครับว่า หลังที่สองนะครับ ต่อจากคุณตาชาญนะครับ บ้านน็อกดาวน์นะจะมาลงจะเป็นของใครนะครับ มา ทายกันนะฮะ บ้านหลังที่สองจะเป็นของใครนะครับ ตอนนี้แอดก็เดินมาสำรวจนะครับ มีเสียงเครื่องบินแต่เช้าเลย แต่ไม่เห็นเครื่องบินนะเห็นแต่เมฆนะ บินอยู่เหนือชั้นเมฆ ได้ยินแต่เสียงนะ ก็สำหรับวันพุธนะฮะวันพระนะครับ วันพุธก็เป็นวันพระ นี่นะครับโอ้โห เป็นไงบ้าง บ้านหลังที่หนึ่งมาแล้ว2 3 4 5 6 7 8 9 10 11หลังนะ ถ้าลงไล่เลี่ยกันนะครับ ก็จะเป็น ภาพที่สวยงามนะครับ ตรงนี้ ร่มเย็นดีครับเย็นสบายดี ท่ามกลางธรรมชาติและสวนมัน อันกว้างใหญ่100 กว่าไร่ ที่ฝั่งด้านข้างลุงก็จะเป็นสวนยางนะครับ สวนยางพารา น้ำแห้งไปนะครับ ถ้าจะดำนา จะเป็นขี้ตมนะครับ ต้องมีน้ำประมาณหนึ่งนะครับ ถึงจะดำนาแล้วมัน เร็วนะครับ ไปดูกันต่อครับ แดดร้อนแต่เช้า ตรงนี้มันเป็นดินเหนียวนะครับเนาะ เวลาโดนน้ำมันก็จะเละเป็นขี้ตมนะครับ ต้องใช้เวลาปรับ หน้าดินนิดหน่อยนะครับ ลงเห็นลูกรังเพิ่มนะฮะ ตรงนี้พอดีดำนะครับ ตั้งแต่เด็กจนโตนี่ การทำนานะครับ เป็นลูกชาวนาต้องทำนะครับ ใครเป็นลูกชาวนายกมือขึ้นนะครับ FC นะครับ FC ท่านไหนเป็นลูกชาวนานะครับนะ มันเป็นงานที่เราทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ แล้วถึง พ่อแม่เรานะครับ บางทีถ้าไม่ช่วยก็ ไม่มีใครช่วยนะครับ ไม่ช่วยก็ไม่มีใครช่วย ฉะนั้น ก็จำเป็นครับ จำเป็นจะต้องช่วย พ่อแม่เราทำงานนะครับ ไปกันต่อครับ นี้คุณกำลังอยู่กับอดิศรแฟมิลี่นะครับ มาสำรวจนะครับ ก็คุณลุง คุณป้านะครับ ก็กลับไปเคลียร์ งานที่กกอกนะฮะหลังจากที่มีผู้ประสงค์ ไม่ค่อยดีนะครับร้องเรียนเนาะนะครับ ในช่วงที่การเคลื่อนย้ายองค์พ่อปู่ยังไม่เสร็จดีก็ อยากจะแสดง power นะครับ ที่จริง ควรจะโดนร้องเรียนกลับคืนบ้างนะปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะฮะ ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบนะ อยู่ระหว่างการย้ายก็มานะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นก็ยังเป็นของคุณลุงอยู่นะครับ ก็ตาม คำสั่งศาลก็เราก็รู้อยู่แล้วว่า ศาลสั่งให้เคลื่อนย้ายองค์พ่อปู่ออกมานะครับ ก็แค่ เคลื่อนย้ายออกมาแล้วก็สิทธิ์อะไรต่างๆก็น่าจะยังเป็นของคุณลุงคุณป้านะครับ นะแค่ไม่ให้เป็นที่ ตั้งองค์พ่อปู่เฉยๆแต่ว่าสิทธิ์ในที่ดินทำกินนะฮะหรือทำการเกษตรก็น่าจะยังใช้ได้นะครับ นะ โอ้ดูต้นไม้ ปลูกต้นไม้ลงแล้วไม่รู้ได้รดน้ำหรือเปล่านะฮะ ปล่อยน้ำปล่อยน้ำ ไปดูตะกร้าดีกว่า คน ดอกหญ้าในคันนานะครับสวยดี ทุ่งนาแดนนี้ล้วนมีมนต์คลัง อ่ะเดี๋ยวเราไป ดูตะกร้านะครับ ดีไม่ดีเสาร์อาทิตย์หน้านะครับ ก็กล้านี่ก็คงจะสามารถที่จะปักดำได้แล้วนะครับ รอชมนะครับว่าจะได้ดำนากันหรือเปล่านะฮะ ไม่รู้มีลูกปลาช่อนหรือเปล่านะในตะกร้านะครับ ถ้าอยู่แถวบ้านผมนี่มีนะครับ ลูกปลาช่อนนะครับ เวลาฝนตกนะครับ ก็จะมาอยู่ในท้องไร่ท้องนานะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ adisornfamily นุกกี้family บ่าวศรบ้านจำปาดงเหนือด้วยนะครับ ทุกท่านนะลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปแรกของเช้านี้ที่จำปาดงเหนือครับ ทุกท่านนะฮะใครยังไม่รู้จักชื่อนะที่นี่คือที่นาลุงพลชุมชนยูทูบเบอร์บ้านจำปาดงเหนือครับผมนะลาไปก่อนที่เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ไปแล้วนะฮะให้ดูภาพสวยๆของที่นาลุงพลนะครับ กับบ้านตาชาญนะครับ